เวียดนามเวียดนาม
เสียได้เงินดองได้เงินไทยตัวนั้นน่ะ
ไป
ไปแล้วบ่แม่ เจ็ดพันบ่ได้บ่
โอ้ยพ่อใหญ่ให้สามหมื่น
ไหน นี่ป้อง
คอยเป็นลูก ห้าร้อย
ว่าเจ็ดพันบ่ขายแล้ว
เออดีแม่น
แม่ลูกยางงามเลยพี่น้องอันนี้ บ่เอาบ่งัวงามไปเอาเขาเคียงบ่ <laughs> ได้หลายอยู่บ่มื้อนี้จักตัว
บ่อะไร ได้สามตัวครับ
สามตัวราคาเป็นได
พอฟังอยู่ครับ
เออใครอยู่แม่นบ่เออเออเออ
บ่แพงปานใดมื้อ
ครับครับครับงัวมันหลายบ่
แม่น
ครับเออ ครับครับขอบคุณครับ ห้อยของเจ้าอยู่บ่คมนี่
ของเสียศักดิ์เพิ่น
อืมหลายปานใดผู้คนว่า
ยักษ์เพิ่นว่าสามหมื่น
สามหมื่นปลายครับ งมเอ่อคม ลูกโตแม่ครับ งามแห้งครับคมนี่พี่น้อง ทรงลูกดีครับ แต่ลูกก็สูงร้อยยี่สิบห้าบวกแล้วพี่น้องนี่ ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้ว แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับ เครื่องดำพี่น้อง จบจบครับคมนี่ สามหมื่นเท่าไหร่บ่นี่ นี่บ่ของ ของเจ้าอยู่บ่ห้อย
ปลายุนครับผม
เนี่ย
ปลายุน
เนี่ย <laughs> ผู้นั้น ผู้นั้นคือสิอยู่มา ผู้นั้นคืออยู่มาทางนี้ผู้นี้ก็อยู่มาทางนั้น
กล้าออกกล้อง
ห้อยบางคนเขาเจ้าก็บ่อยากออกโทรทัศน์เด้พี่น้อง เน้นซื้อขายอยู่ตลาดอยู่สนามนี่ล่ะ ก็บ่ว่ากันครับ บางคนก็ย่านเห็นเจ้าของเก่าเขา ไอ เห็นราคา เอามาถือมาหยังแล้วมาขายแพงย่านให้บ้านเขาเจ้าเว้าให้ย่านเจ้าของเก่าเว้าให้ครับเขาเจ้าก็บ่อยากออกโทรทัศน์พี่น้อง
คอ คอคอมันแตกเออไปหาหมอ ของงัวมากก็บ่เบิ่งคอแตก
คอมันแตกครับผมครับ
เออ
เป็นหยังกับพ่อท่าน
คอมันแตกครับ
หื
หัวเข่ามันแตก
หัวเข่ามันแตก
คันมันคนล้มหัวเข่าแตก
หัวเข่าไม่ไกลนะ
หัวเข่าตัวของคนมันเท่าเนาะ
หัวเขาเน็กหยังล่ะห้อย
ฮะ เด็กเด็กเสียเพิ่นนี่เด็กเสีย
<laughs> เลี้ยงหยัง
เล็กเล็กหอย
เออเล็กหอย
<laughs>
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านน่ะเว้าไป
เออ เพิ่นว่าตัวไหนก็ผู้นะ
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าเจ้าซื้อบ่
แม่ลูกสามสิบหกห้าร้อยครับ
เออเอา ลูกตัวผู้ครับ ในห่างเพิ่นอยากได้ลูกตัวผู้มั้งเพิ่นมาต่ออยู่นี่
บ่เพิ่นได้แต่ภาษา
ครับห่างไพศาล ได้ยินแต่ว่าสิบแปดมั้งครับลูกตัวผู้นี่ ถ้าเป็นโคมนี่สามสิบหก สิบหกถึกตัวละ เออโคมละสามสิบ หกถึกตัวละสิบแปดครับพี่น้องหารสอง ตัวแม่ใหญ่ราคาซ้ำกันกับตัวผู้น้อยครับพี่น้อง ตัวผู้น้อยมันเป็นค่า ใช้ผู้ใดหมัน
พี่พี่เจ้าของเพิ่น
โอ้ผู้นี้ผู้หมัน พี่น้องมัน
เพิ่นว่า
มาซื้องัวนำ
เออเพิ่นเอาไปเอาเฮ็ดบุญครับ
ครับ จักตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
เก็บเก็บเก็บลูกย่าย
ตัวขาว
เก็บลูกย่าย
ครับหลายมาได้ล่ะพ่อ
ประมาณสิบห้าห้าร้อยว่ะ
อืม งัวสิบห้าคู่มือนี่ได้ตัวใหญ่เนาะ
นั่นล่ะ
นี่
ไงก็มีที่ไง
ครับ
เฮ็ดไปอยู่บ่
อ๋อ หางัวเนื้อครับเบิ่งเบิ่ง เบิ่งงัวสิบห้าห้าร้อยกันนะพี่น้อง กะโลเล่ครับพี่น้อง งัวผู สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ดนี่แหละพี่น้องนี่ ผูน้อยครับ นะไป เป็นเนื้อครับพี่น้องตามวิธีทางเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ ผู้ที่ คลุกคลีอยู่ในวงการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็พอทำใจได้อยู่นะ สิบหกว่าซั่นพี่น้องแม่นี่
เปิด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  เปิด
หมอพอหมอปลาครับ ปล่อยให้ห้อย รุดครับพี่น้องสิบหกหมื่นหกครับ เบิดระบอพ่อหมอปลาเมื่อนี้
ขายละ
มาแล้วเนาะครับผมอ่ะ
ซื้อที่สี่ขายแม่มันหัวห้าพันแปดไล่
อืมซื้อสิบสี่ขายห้าพันแปด อ่ะพอได้ ค่าขนมให้บัวขาวอยู่อ่า ได้กินขนมหรือเปล่าบัวขาวมื้อนี้
กินตลอดบางนี่เนาะ
กินตลอด
ขายห้าพันแปดเอ็ดใบเอาจบ
พันแปดสิบห้าแปดร้อยพี่น้อง ตัวใหญ่ปานหยัง อืม เฮ็ดใบเอาเพิ่นว่า อืม จำแล้วแล้วล่ะ
แล้วแล้ว
นี่บ่อันแม่ลูกบ่
แม่ลูก
ร้านมาไหนล่ะครับ สามเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเอ็ด
อืมสามหมื่นเอ็ดได้งัวงามไปเลี้ยงล่ะ มาใส่เนาะครับเนาะ
บ้านผู้ตากนี่ล่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่ครับ สามหมื่นเอ็ด ลูกตัวแม่ครับพี่น้องเอ้าเบิ่งราคาอยู่สนามครับ เห็นเพิ่นห้องอยู่เมื่อเช้านี่ได้ยินว่าสามหมื่นสองครับอ่ะมา ขายให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับสามหมื่นเอ็ดครับพี่น้องเรียบร้อยครับ ปล่อยเท่าใดละพ่อเนี่ยผู้ใหญ่
สองตัวบ่หัวหน้า หกหมื่นหกหมื่น
สองตัวหกหมื่นอีกตัวละสามหมื่น อย่าไปใกล้มันหลายเด้พ่อใหญ่เนี่ยมันอยู่สูงเด้นะ <laughs> มัน เอาเอามือเป็นหยังน่ะ
มือขาด
ฮะ
ขาดคอนึง
เป็นนี่หยัง
ข้าวติ่งใช้
คือ
ข้างรถ
ข้าวเตียงใส่ข้างรถดึงวะ โอ้ยเก๋า
ขาดออกเลย
เก๋าปันนี้ก็ยังพลาดอยู่
ครับ
อืมแสดงว่าประมาทบ่ได้ตัวนี้
ครับครับครับ
เออ
เมื่อเอาเฮ็ดน้องเอ้ยอย่าเอามือไปใส่เหล็กแล้วบัดนี้
เออ เอาไปจกหอยใครอยู่ เอาไปใส่เล็กโมคือ
ครับ
<laughs> มันเจ็บ
ครับ
โอ้จนขาดทุนบ่
ขาดออก ขาดออกข้อนึง
โอ้ย
ตามจริงเขาขาดเครื่องนึงเขาตัดออกได้เพิ่นเขาเย็บหนังใส่
เออ ไปโรงพยาบาลเขาตัดออก
ตัด
เรียบร้อยเลยแต่งแผล
แป้งแผล
อืมแต่มือใดล่ะนี่
ได้ สี่หามือสี่มือหามือนี้
ครับครับ เอาสู้สู้
สู้สู้ครับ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 
ครับโอ้สุดยอดครับใจสู้ มืออันนิ้วขาดก็ยังมาลุยอยู่คือเก่าอยู่
ครับ
เอาเอาสู้สู้ครับ
ครับ
ตาเนี้ยพี่น้องหมานเนาะมือนี่เนาะ
โอ้ย ที่ได้ปลาทูจะเข่งอยู่เดี๋ยว
เออเออเข่งละสองพัน
บ่เข่งละห้าร้อยพันนี่ละ
<laughs> เบิ่งเบียด เบิ่ง เบียดตองงัวอ้วนกันนะพี่น้อง แม่ลูกบ่หันลูกตัวผู้ โอ้อันนี้ของผู้ใดนี่ ของห่างสม ป้าเจ้าคือจัดมาคักแท้ โพดโพดแท้ลูกตัวแม่ตัวนี้ ป้าด ส่งลูกแม่นี่พี่น้องเอ้ย หนาตึบครับลูกตัวแม่ แม่สูงร้อยสี่สิบเปิดอยู่เท่าใดห่างสม ราคาห้องเนาะ สามหมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้อง ต่อได้ คุยได้อยู่
ต่อได้นิดหน่อย
อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
เก้าสามสามสาม
เก้าสามสามสาม ห้อยสมเนาะครับเนาะครับ โอ้ยโผดพี่น้องเลย ทรง ลูกครับ เครื่องดำ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ เครื่องดำคือกันครับ อาจจะเป็นลูกแรกพร้อมเลยพี่น้องแม่นี่ ว่าบ่ลูกแรกก็ลูกสองครับ บ่เกินลูกสองครับตัวนี้พี่น้อง ทรงลูกดีครับ นี่ สุดยอดสุดยอด หอยเขียวหมัน หมันสองร้อย ฮอดหมื่นบ่ บ่ฮอด โครงสร้างมันได้อยู่แต่ว่ามันจะ บังจอยเล็กน้อยครับบ่ฮอดหมื่นผู้น้อยครับ อันนี้
ซื้อมาเขาก็ซื้อมานี่บ้าง พ่อไม่นะพ่อ
โอ้สองโคมเลยบ่ควัน
ครับผม
โคมลูกตัวผู้ทั้งสอง อันนึงเป็นลูกผสมมันอันนึงเป็นลูกเล่ สมเล่มันอันนี้พี่น้อง โอ้มีแต่อ้วนๆครับเบียดก็มาเฝ้าอยู่ เอ้าถอยเราเวียด เปิดโคมเท่าไหร่ล่ะขวัญ
อันห้องไว้เจ็ดสิบห้าครับ
สองโคม
ครับผม
แยกเดะ
แยกกับสามหมื่นกว่าครับ
สามหมื่นเท่าไหร่กว่าเท่าไหร่
หกสามหมื่นเจ็ดเนี่ยครับ
สามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ด
ต่อรองได้อยู่
ครับ
อ้าวจะไปขึ้นรถน้ำเขาจังไดบาทเนี่ย
อุ้ย ลูกก็ดีครับ แม่สูงร้อยสี่สิบกับอ้วน ครับ อันนี้สิประมาณลูก สองครับแม่นี่ สิประมาณลูกสามตัวนั้น สามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดราคาห้องครับมักโคมเล่หรือโคมมันกะ คุยกันเบิ่งเอาเบอร์โทรไปนะห้อยขวัญ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
สามสามเก้า
เก้าสามเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
ศูนย์หกสี่เก้าสามเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับผม
ห้อยขวัญเนาะ
ครับ
เอาเอาฝากโคม ใหญ่ๆครับพี่น้อง ลูกตัวผู้ทั้งสอง เอาไปเอามาสิเจ็ดเบียดอยู่นี่เบียดมาวนอยู่หลายรอบแล้วนี่พี่น้อง แล้วเราบ่ มัน นี่บ่เจ้าของไหมฮะ
มันอยู่ไกลก็ได้ไปส่งครับ
ครับ แล้วกันเท่าไหร่แล้วครับนี่
สิบสี่ครับไปส่งความครับมานอน
สิบสี่อืม อยู่บ้านไหน
ไกลไกลอีกไร
ครับผมรู้จักอยู่
บ่
อยู่บ้านไหน
บ้านนะคำค่ะ
ผมรู้จักอยู่บ้านนาคำหมดนะครับแถวกุดจิกแถวนั้น
นะ ทางทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
คุณเอาสิเลยบ้านนอนออกไปแล้วก็เลี้ยวขวา
บ้านหนองนาหาร วัดอาจารย์แตงนะ
ออกไปพุ่น
ครับ เอาคำคูณส่งหมานครับผมครับได้งัวไปเลี้ยงแม่นางหน่อย สิบสี่
ไม่อย่างก็
สบายใจฟาร์มครับวันนี้
โอ้นี่ใช่ปะ
ครับ
ครับ
เบิ้ง
ครับครับขอบคุณหลายๆ
ติดตามอยู่
<laughs> ขอบคุณหลายๆที่ติดตามให้กำลังใจได้ตัวหนึงบ่ครับมื้อนี้
ครับผมได้
ตัวเดียวอ๋อ
ตัวเดียวนี่ละ
อยู่อยู่คอกมีจักตัว
มีอยู่สอง
สองเอาไปเติมกันเนาะ
มีอยู่สี่อยู่ห้านะขายออกไปเนี่ย
โอ้ไอเนี่ยหาเขาไม่เนี่ย
เลยอยากได้อันโตใหญ่ๆเนี่ยนะแต่มันหาสัตว์ที่มันสัตว์เนาะ
เอาไปเลี้ยงเอาครับจังหน่อยคอยพัฒนาไป
มันก็บ่งามอยู่หาเอา
ครับ
มันพอฟัง
ครับ เอาคำคูณส่งหมานครับผม
สาวสามเสียง
สิบสิบเท่าไหร่ก่อน
สิบสี่
สิบสี่ครับส่งพร้อม
ค่ะส่งฟรีแล้ววะ
ครับครับครับอ่าได้กัน
โลหยุด
ครับโอ้ยตะกี้ผม
สาวสามเสียง
ตะกี้ผมซื้อเศร้าหกหุ่นซ้ำนี่
แม่นแล้วไปซื้อเพียงนี่
<laughs> เขาสู้ช่วง เดือนกุมภานี่พี่น้อง เอ่อหลังปีใหม่มา เริ่มนิ่งๆไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้อง อ่าพอเข้าปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภามานี่ก็สิเป็น รายการเทศกาลงานบุญงานต่างๆสิเริ่มที่ขึ้นพี่น้อง งัวเนื้อก็สิเริ่ม ได้ซื้อได้ขายดีแล้วพี่น้อง เอ่อบ่ว่าสิเป็น ทั้งเวียดนั่นก็เร่งอยู่แล้วครับพี่น้องทั้งเวียดทั้งต่างจังหวัด แล้วก็ สิเข้ามาเพิ่มก็แม่นไทบ้านเด้พี่น้องบัดนี้ต่อไปนี่ งาน อ่าแจกข้าว เอ่อแล้วก็ เน้นๆก็สิเป็นงานบุญแจกข้าวครับพี่น้องช่วง เดือนกุมภามีนาเมษานี่ ก็สิหลายขึ้นครับงัวเนื้อก็สิได้ ขายดีครับพี่น้อง อ่า อันนี้งัว ผู้
เราเท่าไหร่ ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ ของคนเราเนาะเราจ่อของคนเราเนาะ โอ้ย ไม่ใช่เราเนาะ อดโอ้ย ยุ้ยอดไอ้รถอดไปเด้อ ครับ เจ้าบาทเสือเจ้าบาท นี่จะต่ออยู่มาต่อมาต่อ
ห้าพันหาหุ่น
ฮะ มาต่ออยู่
ห้าพันห้า หลักใด
รับสองครับ
หลักสองครับ
ลุงพันธ์นะ เท่าไหร่มัวนะ
ยังบ่ทันแล้วแมันบ่ปะ ครับเขาเจ้ายังต่อกันอยู่ อยากได้ เอ่อ สองหมื่นห้า ครับสองหมื่นห้าห้าร้อย เสียโจ้ก็เสียโจ้ก็มาวนอยู่หั่น เป็นลูกผสม เล่มันครับพี่น้อง ลายออก ฮะ แบงกัดโอ้ลูกแบงกัด ผมนึกว่ามันลูกผสมเล่มันครับพี่น้อง แบงกัด อืมโอ้ อาจจะมี ลูกบีบพร้อมพี่น้อง ลายเสือครับ เรื่องลูกผสมนี่ก็บางเทื่อก็เบิ่งยากครับพี่น้อง ว่าเขาเจ้าพัฒนาขึ้นมาเขาเจ้าผสมหลายสายพันธุ์ใส่กันพี่น้องบางเทื่อมันก็เบิ่งยากพี่น้อง อะงัวผู้ครับรอๆสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเพิ่นสิเอา
บ่ว่ากันแล้วแต่
บ่เฮาก็อยากได้ห้าร้อยนะ
ไปเฮ็ดใบเลย สี่โตตัวพี่
เอาเป็นเท่าไรก็ไล่เบิ่งเอา มันก็เป็นเจ็ดพันสอง เฮาอยากได้เงินห้าร้อย บ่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 เกี่ยกันให้เอาเมื่อขายซะ
จักโตก็หมวด
สี่โตเพิ่นเพิ่นเริ่มกัน ซื้อกันสิบเจ็ด ได้สิบสิบหก สิบหกเจ็ดร้อยแล้วซุมนี้ก็มาให้กำไรอีกสามร้อยแล้วแต่พาเพิ่นอยากได้หากำไร
อืม สี่โตหมื่น เจ็ด
หมื่นเจ็ดสองร้อยยังนี่เพิ่นสิขายยังนี่เพิ่นซื้อมา
สองร้อยครับ
เพิ่นซื้อสิบหกเจ็ดร้อย
สิบหกเจ็ดร้อยครับ สี่ตัว
แล้วเพิ่นซื้อสิบหกเจ็ดร้อย
อ๋อตัวใดเนี่ยสี่ตัว
สี่ตัวนี้ลูกน้อยๆ
นี่เด้ นี่นี่ตัวหนึงนี่
โอ้นี่แดนเขายอเขายอมานี่
ไปไปไปเฮ็ดใบไปเฮ็ดใบไผไปเฮ็ดกับไปเฮ็ดรถ
อืมพี่น้อง
เอาใบมาเอาเงินเร็ว เอาใบมาเอาเงิน
ซื้อสิบหก
ไปไปเฮ็ด
เจ็ดร้อยแล้วก็มีผู้มาให้ต่อ สามร้อยห้าร้อย ห้อยโพดกับปล่อย
มันก็ได้เฮ็ดนะ
ก็เห็นไปเนาะตัวลงขายแล้วเนาะ
เออผู้ขายผู้ขายบ่เฮ็ดใบเฮ็ดได้เนี่ย
แล้วแต่คุยกันเองเอาสิเอาสิผมตัดสินใจเอาเอาแบ่งกันคนละร้อยเฮ็ดสี่ตัวน่ะ
บ่นะเราตัวลงขายแล้ว
เข้าใจตัวเฮ็ดร้อยหนึ่งผู้นั้นเฮ็ดร้อยหนึ่งอันนี้แล้วแต่
โอ้ยผมเอาเมื่อกัน
ขอกันไป
เอาผมผมสิเอาเมื่อกันเนาะ ไปเฮ็ดใบมาผมสิจ่ายผมสิเอาเมื่อไปเอา
เออแบบนั้นก็แล้วแต่
ไปมาร้อยเจ้ามุขข่อยขายลูกเนาะ
เนี่ย
มันได้เว้ากันแล้วก็ไปเฮ็ดมาน่ะตัว
อืม
สิจ่ายเงิน
ขายงัวแล้วยากนะมัน ค่า
เอามาเงินมาร้อยนึงคนละร้อย
มัน บัตรค่าตั๋วครับบัดนี้
ซื้อเมื่อไปไปเฮ็ดใบมามาเอาเงิน
ไปเฮ็ดมาโลดตัวพี่ให้มันแล้ว
ไปมาสี่ตัวสองร้อยไอ้แล้วได้
เฮ็ดร้อยหนึ่งบ่เอาก็จักแล้วเนาะไป
บ่สี่ตัว
สี่ตัวกับสองร้อยตัวเดี๋ยว
จักเฮ็ดตัวใด
บ่ไอ้
ไปผลก็สิว่าให้ เออคอยตัดสินให้เอาไปเฮ็ดสองใบโอเคโอเคเข้าใจบอกเขาให้เขาให้เฮ็ดสองใบอย่างเขารับ
ไปเฮ็ดมา
ไปเฮ็ดมาสองตัวตัววิอันนี้คือคอยคอยคอยเป็นเจ้าของตลาดคอยตัดสินให้ได้อันนี้เพราะว่าเข้าใจทั้งสองฝ่าย
อ่า พิเศษให้
เออบ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
เพื่อยังไงให้เพิ่นเฮ็ดแค่สองตัวมันก็น้อยแน่นำ
ครับ นายฮ้อยอยู่ได้ตลาดอยู่ได้
ครับครับทั้งสองฝ่ายเพิ่นนั่นละ
ครับ ครับ
เออเฮ็ดเฮ็ดแค่สองตัว
ครับ เพราะว่า ฟังเว้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นขายเพิ่นบ่ได้หยังเพิ่น
ขอกันได้อะนะคนเฮา
ลบสิหยังครับครับคุยกันได้
ทั้งตลาดก็เลยเอาเขาสั่งกันให้เฮ็ดแค่สองตัว
ครับ
ลูกนี่ลูกแอมลูกนี่ ร้อยหนึ่งบ่ลูกน้อยมันนี่
ลูกน้อยแยกเลยพอ
ไปไปเฮ็ดใบมาเอาเงินบ่นี่
เพิ่นไปเฮ็ดมาให้แล้วล่ะ
สิเบ็ดใส่เขาง่าย
สิบหกเจ็ดร้อยครับ
ว่ากันแยกกันแล้วแต่ไปเฮ็ดเอาเอง
สิบหกเจ็ดร้อย คือโคมละ แปดพัน หน่อยๆหนึ่งพี่น้อง ลูกตัวแม่
เอาเขาสิไปเอาใบมา
ลูกตัวแม่ ทั้งสองบ่เลยนี่เอ้าลูกตัวผู้ครับอันนี้ อืม ลูกน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้า แล้วครับราคาอยู่สนามครับโคมละ แปดพันกว่าครับ
ไปมาไปเฮ็ดใบมา
ว่ามันน้อยมันจ่อยก็ตามสภาพตามราคาพี่น้องฮะ
แต่ว่าบักยุ้ย
ให้เบิ่งครับราคาอยู่สนามครับอันนี้พี่น้อง
มีคนเลี้ยงเอาอย่างซื้อบ่เลี้ยงข่อยมีเงินอยู่เดี๋ยวนี้ว่าซื้อเลยไปสิเลี้ยง ข่อยเห็นหลายตัวเลย มีคนเลี้ยงให้ข่อย
อะ สนาม บ้านนางัวมือวันอาทิตย์นี้ก็ ซื้อขายกันดีครับ แต่ว่าราคาก็ตามสภาพงัวอ่ะเว้ากันตรงๆครับพี่น้อง งัวโคมงัวละ แปดพันเก้าพันก็มีพี่น้องเอ้ยอ่ามันจอยมันน้อยครับพี่น้อง เอาขอบคุณทุกกำลังแรงแห่งใจครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ